เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะว่าในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ แต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
อยากให้ทำพรบลำไยเพราะผมปลูกลำไยปีนี้โดน โดนลดค่าที่ซื้อ <laughs> อยากให้ทำตรงนั้นนะครับ อยากให้ผู้แทนหรือว่ารัฐบาลที่ ประกาศอะไรออกมาแล้วทำได้จริง ไม่ใช่ประกาศแล้วก็ให้เขาตามไล่เบี้ยไล่ถาม คุณทำคุณตั้งเป้าหมายไว้คุณจะทำอะไรให้ คุณก็ต้องทำให้ได้ ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ไม่ต้องทำไม่ต้องออกนโยบายมาก่อนจะออกคุณก็ต้องรู้ศึกษาแล้วว่านโยบายคุณทำได้จริง แค่นั้นก็พอแล้วครับผม
อยากได้ผู้แทนที่แก้ไขปัญหามลพิษนะคะของเชียงใหม่เนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เพราะว่าได้รับผลกระทบของชาวเชียงใหม่ลำพูนลำปางเงี้ยค่ะเนาะอยากจะให้แก้ไขปัญหาในส่วนนี้ แล้วก็อยากจะให้มีการส่งเสริม เกี่ยวกับโรงพยาบาลการรักษาเงี้ยค่ะ แล้วก็การว่างงานของชุมชน แล้วก็ นักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่เงี้ยค่ะ อยากจะให้มีการส่งเสริมให้มีรายได้พิเศษ แล้วก็มีงานที่มั่นคง
ค่ะนี่